วันนี้เรามาทำอุด้งกัน เริ่มแรกก็คือต้มน้ำให้เดือด แล้วหรี่ไฟกลาง ใส่ผงอุด้งเข้าไป ซุปอุด้ง ใส่ให้หมด ชูอัพ คนสักนิด ให้น้ำซุปละลาย ผงซุปละลาย ผงซุปเริ่มละลายเข้ากับน้ำแล้ว เราก็ใส่เส้นอุด้งลงไป เส้นอุด้งก็แข็งตัวอยู่ ต้มจนกว่าเส้นอุด้งจะแยก เมื่อเส้นอุด้งแยกเราก็เริ่มหรี่ไฟ รอจนกว่าเส้นอุด้งจะนิ่ม เป็นอันใช้ได้ เร่งไฟอีกนิดเพื่อความสะใจ เมื่อเส้นอุด้งนิ่มเรียบร้อยแล้ว เราก็ยกลง ปิดไฟยกลงใส่ชาม เสร็จแล้วเด็กยังอยากกินไม่เชื่อดู
เรียกใหญ่
เห็นไหมเด็กอยากกินด้วย
กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้จ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย